สวัสดีค่ะพบกับเปิ้ลนะคะจากช่องมิตซูออนไลน์ค่ะวันนี้เปิ้ลพาทุกคนนะคะมาพบกับรถ3คันที่จะเตรียมปล่อยนะคะนี่รถจอดประชันโฉมกันเลยค่ะนี่เห็นไหมสวยทุกคันค่ะบอกเลยว่าสวยทุกคันค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูค่ะว่า ตัวแรก มีอะไรบ้างนะคะเราทำอะไรบ้างนะคะเห็นไหมคะตัวแรกก็จะไปทางตัวสีส้มนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะจะเป็นตัวสีส้มนะคะ เป็นตัวไททันนะคะไททันแคปนะคะอันนี้เราเอามาโหลดเตี้ยนะคะตัวนี้โหลดเตี้ยให้ลูกค้าที่จริงเป็นตัวไททันแคปสูงแต่มาโหลดเป็นโหลดเตี้ยให้ลูกค้านะคะลูกค้าชอบ ตัวนี้แต่ว่าอยากให้เตี้ยก็เลยให้โหลดลงโอเคอันนี้เราก็ทำให้นี่ค่ะ ก็คือ อันแรกนะคะตัวหนังสือค่ะเราก็เน้นเป็นดำค่ะลูกค้าขอเป็นสีดำนะคะไททันสปอร์ตนะคะสีดำตัดกับกระโปรงรถค่ะแล้วก็มี กระจังหน้านี้เราถอดมาทำสีนะคะนี่เลยแล้วก็ครอบคิ้วกันชนตรงนี้นะคะนี่สวยๆเลยค่ะอันนี้จะเป็น ล้อแม็กนะคะดำตัดแดงนะคะล้อแม็กดำตัดแดงยางฮีโร่ค่ะนี่ แล้วก็บันไดที่จริงตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมแต่ว่าเราเอามาทำเป็นสีดำให้นะคะนี่กระจกค่ะกระจกข้างเราครอบด้วยสีดำค่ะนี่แล้วก็คิ้วกันสาดแล้วก็เราแถมฟิล์มให้นะคะแล้วก็มีฝาถังน้ำมันให้ด้วยค่ะนี่ อันนี้จะเป็นฝาครอบถังน้ำมันนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือนะคะอันนี้เอาไว้กันรอยเวลาเราเปิดประตูรถนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนี่เรามาดูตัวถัดมากันเลยค่ะตัวถัดมานี่หล่อมากบอกเลยว่าหล่อมาก ตัวนี้เลยค่ะนี่ ตัวนี้นะคะตัวไททันสปอร์ตค่ะนี่เราติดตัวไททันสปอร์ตลงไปนะคะนี่เป็นตัวหนังสือสีดำเหมือนกันตัดกับกระโปรงหน้าสีขาวนี่แล้ว มีกระจังหน้าค่ะกระจังหน้าอันนี้เราเอาไปทำสีค่ะ ตัวกระจังหน้าทำสีนะคะข้างล่างจะเป็นนี่เลยสเกิร์ตหน้า RBS มีหูหลอกสีแดงมีไฟ LED นะคะข้างล่างจะเป็นไฟ LED ตรงนี้นี่แล้วก็จะมีครอบไฟอันนี้จะเป็นครอบไฟตัดหมอกนะคะครอบไฟตัดหมอกครอบไฟหน้าเราทำเป็นสีดำเงานะคะเพื่อให้ตัดกับตัวรถเลยค่ะมาค่ะเรามาดูคันที่3กันเลยค่ะคันที่3ค่ะโอ้โหหล่อไม่แพ้กัน นี้ ตัวนี้ นะคะ เราจะทำเป็นตัวกระจังหน้าสีดำนะคะแต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้ใส่ตัวหนังสือไททันสปอร์ตค่ะนี่เห็นไหมคะจะดูเรียบเรียบเรียบหรูเรียบสวยเลย นี่แล้วก็ไฟครอบค่ะไฟครอบอันนี้จะเป็นไฟครอบตัดหมอกนะคะ แล้วก็ตรงคิ้วนะคะอันนี้จะเป็นคิ้วเดิมนะคะ นี่เป็นคิ้วโครเมียมเป็นสีโครเมียมนะคะ ก็สวยอีกสไตล์หนึ่งเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ดูหล่อเลยเหมือนกัน นี่ แล้วก็ตัวสเกิร์ตค่ะ ตัวสเกิร์ตจะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะไม่เหมือนกับของตัวเมื่อกี้ นี่ อันนี้จะเป็นทรงสปอร์ตเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปดูตัว roll bar ค่ะ roll bar สองคันนี้แตกต่างกันยังไงค่ะ จะตามมาเลยค่ะ นี่ roll bar ของสองตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ roll bar อันนี้นะคะ ทุกทีที่เราแต่งนะคะ เราจะแต่งเป็นสีดำ สีดำเงาตัดแดงนะคะ ตัว roll bar ทุกครั้งทุกคันที่เราแต่งนะคะ จะเป็นสีดำเงาตัดแดง แต่คันนี้ไม่ใช่ค่ะ ตัวคันนี้จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ roll bar อันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่เพื่อเพิ่มความมีมิติดูหล่อขึ้นนะคะ ดูลุยขึ้น ก็จะคงความสีแดงตัดสีดำเหมือนเดิมเห็นไหมคะ มันดูมีมิติแล้วดูหล่อขึ้น มันดูไม่ มันไม่ดูแบบเรียบๆอะค่ะ อันนี้มันจะดูแบบหล่อเลย นี่ ส่วนตัวนี้เราก็ติดสติกเกอร์ Athlete ให้นะคะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัว Athlete นะ แต่เราติดสติกเกอร์ Athlete ให้นะคะ ตัวนี้ ไปค่ะ นี่หล่อหล่อทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง 3 คันที่เรียงกันเนี่ยคือหล่อหมดเลยนะคะ นี่เป็นไงคะ พาชมทั้ง 3 คันไปแล้วนะคะ เพื่อนๆชอบไหมเอ่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ ก็ ฝากคอมเมนต์ข้างใต้เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เปิ้ลด้วยค่ะ ถ้ายังไง เพจมิซูออนไลน์นะคะ ฝากกดด้วยนะคะ แล้วก็ช่องใน เพจ Facebook นะคะ เป็นช่องมิตซูออนไลน์เหมือนกันค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย